สวัสดีครับ เอฟ ซี นะฮะร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกร วันนี้ก็ มีสินค้ามาลงใหม่หนึ่งคันรถหกล้อนะฮะ ก็ถือว่าสีสวยเยอะนะฮะ พี่น้องท่านใดสนอกสนใจมาเลือกชมดูได้
อันที่หนึ่ง
มีทั้งบิ๊กจิ๋วมีทั้งคาราบาวนะฮะเนี่ย
ขยายไปอันที่หนึ่งแล้ว
ครับ
แล้วไม่มีใครแล้วพงพี่พงษ์ทาแล้วก็ไปติดกันหมดไอ้มอน
อ่า
ไอ้เน็ตมึงเบา
ชมได้ นะครับของแล้วก็สวยๆเยอะนะฮะเริ่มต้นตัวละ สี่พันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับพี่น้อง อ่าใครจะสนใจก็มาดูได้เลย อะไรวะเนี่ยพัดเอ็กโอ้โหตัวนี้พัดเอ็กครับพี่น้อง สวยๆเลย สองหมื่นกว่าบาทพี่น้องสองหมื่นกว่า พัดเอ็กนะฮะ สนอกสนใจก็โทรมาสอบถามพี่จิ๋วเมลเนียมสวยๆอ่าเสือสายฟ้าพวกเนี้ยสวยๆหลายตัวนะครับ ก็ด้านในก็รู้สึกน่าจะมีพวก วาย เอ็ม นะฮะ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบสวยๆนะฮะพี่น้องเยอะเลย ยางนะฮะคู่ละพันพี่น้องโอ้โหมาเดินเลือกได้เลยตอนนี้กำลังสินค้ากำลังลงนะฮะไวกันหน่อย ช้าไม่ทันนะผมบอกไว้ก่อน ช้าไม่ทัน สยามแทรกเตอร์ กระทิงแดง เค เอส กระทิงแดงมากี่ตัวนะตัวเดียว แต่ก็ถือว่าสวยๆเยอะนะฮะ ถ้าสนใจก็ปักหมุดมาร้านเขียวเจริญยนต์ความพิไกรนะฮะมาง่ายใกล้ๆสถานีตำรวจความพิไกรประมาณร้อยเมตรนะฮะถามใครก็ได้รู้จักหมดหรือ ปักหมุดมาที่โรงเรียนบ้านบึงพิไกรก็ได้ฮะ นะครับอยู่ติดกับโรงเรียนเลยง่ายมาง่าย ร้านปิดทุกวันอาทิตย์นะฮะ ก็ เบอร์โทรร้านก็ตามนี้นะฮะนะได้ดู นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เจ็ด สี่ สี่ ห้า สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง สาม เก้า ห้า เจ็ด สาม สี่ สี่นะฮะ ร้านปิดทุกอาทิตย์นะฮะ ก็มีคงมีอะไรก็มาเลือกชมดูได้นะฮะสินค้ามีก็ไม่ต่ำกว่าพันเครื่อง นะครับพี่น้อง เดินให้ชมก่อน นี่สาวกลิ้มนะฮะหมื่นสามตัวนี้ นะครับ ลิ้มจินเสง นะเช็คใหม่นะครับตัวนี้ แล้วก็สยามพัด ตัวละสองหมื่นนะฮะ สยาม ตัวนูนนะฮะ ก็ ตัวละหมื่นเจ็ดนะฮะแมวล้อก็เหลือหมื่นหกนะฮะราคาคุยกันได้ หรือจะเป็นบิ๊กจิ๋วเมลาเนียมนะฮะนี่สวยๆเลย ไม่ถึงหมื่นนะฮะพี่น้องนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามได้ สินค้าเนี่ยฮะดูประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ในร้าน เอ่ออธิบายไม่ไหวเยอะเกิน ถ้าท่านใดสนอกสนใจก็โทรมาสอบถามนะฮะ จะเป็นเครื่อง อ่าน้อยแรงมั่งมากแรงมั่งนะก็โทรมาสอบถามนะครับพี่น้อง นะครับนี่ มีไม่ต่ำกว่าพันเครื่องนะฮะ ตอนนี้ก็ รถจะออกไม่ได้แล้วพี่น้อง เต็มหน้ารถหมดเลย นะครับ เนี่ยฮะ เต็มหน้ารถเลยฮะ รถจะออกไม่ได้แล้วแล้วก็มีอ่า เครื่องใหม่นะฮะเรามีจำหน่ายด้วยคือจะเป็นโครงใหม่ นะครับเราก็มีจำหน่าย ไม่ว่าโครงจะเป็นโครงตานกหรือโครงสยามหรือโครงวิเลียงบางนานะฮะสอบถามกันมาได้ นะครับสินค้าก็ ก็ถือว่าเยอะนะฮะมีเป็นพันๆเครื่องหรอครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นสปริงแต่งท่อซิ่งนะฮะบางโคน ที ที เค ชุดแต่งนะฮะของของ อ่าไม่ว่าพวกท่อพวกอะไรนะฮะเรามีครบนะฮะในประมาณนี้ นะครับ ท่านใดสนอกสนใจก็โทรมาสอบถามได้ครับพี่น้องนะครับ ครับครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ